สวัสดีค่ะทุกคนก็หายหน้าหายตาไปยาวนานเลยนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะคะในการเรียนภาษาที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆเลยเนาะ ก็เลยจะมาตอบคำถามของพี่คนนึงนะคะใน YouTube เนาะเขาถามมาว่า สวัสดีครับพาสปอร์ตผมหมดอายุ 4 ปีแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ไปต่อเล่มใหม่เลย ถ้าผมไปต่อเล่มใหม่ ผมจะเสียค่าปรับไหม ยุ่งยากในการต่อเล่มใหม่ไหมครับ เพราะพาสปอร์ตเล่มเก่าหมดอายุ 4 ปีแล้วครับ รบกวนให้คำแนะนำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็คำตอบนะคะ ก็สามารถไปทำเล่มใหม่ได้เลยค่ะ ไม่เสียค่าปรับนะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่าไม่มีการจ่ายค่าปรับหรือเสียค่าปรับใด ๆ เลยค่ะ ก็ไม่ว่าจะหมดอายุกี่ปี กี่เดือนก็ไม่เสียค่าปรับค่ะ เราสามารถทำใหม่ได้เลยเนาะ ในกรณีที่คนเคยมีพาสปอร์ตมาแล้วนะคะ ก็สามารถไปพื้นที่บริเวณใกล้เคียงได้เลยนะคะว่าตรงไหนที่สามารถทำพาสปอร์ตได้บ้าง อาจจะไม่ได้มีทุกจังหวัดเนาะ ก็เช็คใน Google ให้ดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะไม่ต้องเสียเวลานะคะ เอกสารที่จะใช้ไปในการทำพาสปอร์ตเนาะสำหรับคนที่เคยทำพาสปอร์ตมาแล้วนะคะ ก็คือแค่นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงอันเดียวเท่านั้นนะคะ ไปในการทำพาสปอร์ตเล่มใหม่เนาะ จากนั้นนะคะก็ขั้นตอนในการยื่นขอทำพาสปอร์ตก็รับบัตรคิว ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงนะคะ แล้วก็วัดส่วนสูง เก็บลายนิ้วมือ ถ่ายรูปหน้าตรงนะคะ ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตา แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชำระค่าธรรมเนียม พร้อมแจ้งว่าต้องการรับเล่มพาสปอร์ตเนี่ยด้วยตนเองหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าสมมุติว่า ถ้าต้องการรอรับเนี่ยก็รอ 1-2 วันทำการเนาะ หรือถ้าต้องการให้จัดส่งทางไปรษณีย์ก็รอประมาณ 5-7 วันทำการนะคะ ก็อัตราการค่าใช้จ่ายเนาะหรืออัตราค่าธรรมเนียมในการทำพาสปอร์ตหนังสือเดินทางในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบเนาะสำหรับพาสปอร์ตอายุไม่เกิน 5 ปี ถ้ารับด่วนนะคะก็จะจ่าย 3,000 บาท ถ้าปกตินะคะ รอรับประมาณ 5-7 วันก็จ่ายแค่พันเดียว ในกรณีที่หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตอายุไม่เกิน 10 ปีนะคะ ถ้ารับด่วนก็คือรับวันที่เราทำพาสปอร์ตเลยเนี่ยเราจะจ่าย 3,500 ค่ะ แต่ถ้าเรารอทางไปรษณีย์นะคะ 5-7 วัน เราก็จ่ายไปที่ในราคา 1,500 บาทค่ะ แต่ในกรณีที่ผู้ที่จะทำพาสปอร์ตเนี่ยมีอายุน้อยกว่า 20 ปีเนาะ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีอันที่ 1 บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง อันที่ 2 นะคะ บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของพ่อแม่นะคะ หรือผู้ปกครอง แล้วก็อันที่ 3 นะคะ สูติบัตรฉบับจริงนะคะ ถ้าหากว่าผู้ที่ทำเนี่ยอายุยังไม่ถึง 15 ปี